สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ร่วมกับบริษัท เจ เอส แอล จำกัด เสนอ สนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการจันเจ้าของค่ะ
จันเจ้าของครับ คืนวันนี้นะครับผมมีบทเพลงเพราะๆนะครับ
ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรฮะวันนี้ไม่มีปัญหาปรึกษาแต่ต้องมีเพลงมาฝากพี่แหม่มฮะ
แต่แต่มีเพลงโอเค อ่าร้องมาค่ะ
เพลงนี้นะครับ
Underground ป่ะคะ
<laughs> ไม่ถึงกับใต้ดินขนาดนั้นฮะแรปไม่ไหวฮะ
Underground ไม่เอา อ่าเชิญค่ะ
เดี๋ยวเกากำเริบนะครับ อยากจะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไรดีๆสักอย่าง
เดี๋ยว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 
คงจะมีอะไรฮะ
แล้วเคยทำอะไรได้ดีสักอย่างไหมเราเนี่ย
เข้าห้องน้ำฮะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยขึ้นฮะช่วงนี้แม่ชม
อ๋อเหรอ ดิฉันว่าถ้าไม่ใช่คุณร้องเนี่ยเพลงนี้จะเพราะมาก
จริงเหรอ
จริงๆ
เหรอโถ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณอ่าจริงๆถ้าฟังฟังเพลงนี้ทีไรเนี่ยทำให้นึกถึงใครก็แล้วแต่ที่มีความฝันแล้วก็
อืม
ทำให้ความฝันของตัวเองนั้นเนี่ยประสบผลสำเร็จ
ใช่
ได้อย่างสวยงาม
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเนอะเป็นเพลงที่คู่กับวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยต้องเป็นจันเจ้าของของเราคืนนี้แน่นอนเลย
ถูกต้องเพลงนี้เหมาะมาก ค่ะ ค่ะ
นะครับขอต้อนรับคุณ Anne Thongprasom ครับ
อยากจะเป็นจะมุ่งไปเป็นอะไรดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทางก็ฝันกันไป อยากจะเป็นคนสำคัญคงสักวันจะก้าวไป ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสร้างก็เซ็น ก็คิดแล้วคุณจะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนและหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ก็คนกันไป หากันไปหนทาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณ Anne Thongprasom สู่รายการจันเจ้าของค่ะโอ้โหเพลงนี้เหมาะนะ
จันเจ้าของนะครับ เหมาะมากๆ
ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงตัวเองไหม
ก็แอนว่ามันใช่นะเราความหมายของเพลงก็ใกล้ๆกับชีวิตแอนเหมือนกันใช่ค่ะของ
เนาะ ชีวิตของพวกเราเออน้องแอนอยู่วงการมากี่ปีแล้วเนี่ย
อืมสิบห้าค่ะสิบห้าปีแล้วนะ
อืมเห็นไหมบอกแล้วไงว่าเพลงนี้เหมาะ
สิบห้าปีแล้วนี่ก็ตั้งแต่ผมอายุประมาณเก้าขวบเองนะฮะ
มากๆ โอ้โห
ตอนที่เห็นคุณแอนมานะครับ
นะคะเขาเห็นเขาเห็นรอยตีนกาบนใบหน้าคุณผู้ชมคงจะแยกแยะออกนะฮะ
แต่ได้ดูคุณแอนมานานจริงๆแต่ตอนนี้เนี่ย คนนี้กำลังโด่งดังเลยนะกำลังประทับใจทั่วทั้งประเทศเลย
โรแมนติกทุกมุมทุกครอบครัวทุกคู่รักเลยตอนนี้
กับภาพยนตร์เรื่อง The Letter จดหมายรัก
ค่ะ
เราไม่ได้เห็นคุณแอนเล่นหนังมานานแล้ว
ไม่ได้เล่นหนังมาประมาณสิบสองปีสิบสามปีได้แล้วค่ะ
อืม
ค่ะนานแล้วค่ะ
เห็นไหม วันนี้แหละเราจะคุยเรื่องนี้แหละเรื่องหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกทั้งเรื่องก็คือสิบห้าปีในวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
คงยาวเหมือนกันนะคะ
ครับ
เนาะ
ยาวนานแน่นอนครับแต่เราได้คุยแน่ๆนะครับในคืนวันนี้กับรายการจันทร์เจ้าของครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
คงยาวเหมือนกัน
สนับสนุนโดย Toyota New Camry Leading the Way วิถีของผู้นำ พริกต้มยำกุ้ง จัดจ้านสะใจ ยูนิคยิ่งดื่มยิ่งดีกับตัวคุณ เซรั่มบำรุงผมฟรีแอนฟรีคืนชีวิตใหม่ให้เส้นผม ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตราอายัมอร่อยง่ายๆไม่มีพลาด ไฮโดรไลท์สตอร์พร้อมเพรียวเร็วทันใจในหนึ่งเดือน
รายการจันทร์เจ้าของช่วงนี้สนับสนุนโดย Toyota New Camry Leading the Way วิถีของผู้นำครับ
นี่นะคะเราจะคุยกับบุคคลหนึ่งที่อยู่ในวงการมาสิบห้าปี
สิบห้าปีน้อยกว่าพี่แหม่ม
โอ้ยตาย
พี่พี่แหม่มกี่ปี
คุยกับน้องแอนดีกว่านะคะสิบห้าปีเคยคิดมาตั้งแต่วันแรกที่เราได้เข้าวงการว่าเราจะมีวันนี้มีชื่อเสียงขนาดนี้
ครับสิบห้าปี
คือถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยแอนเป็นคนชอบชอบเรื่องการแสดงใช่ไหมคะเราก็ติดตามดูละครดูหนังติดตามนักแสดงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านนิยายแต่ว่าเราไม่มานั่งฝันว่าอุ้ยวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องเป็นนักแสดงเป็นดาราดังให้ได้ความฝันตรงนั้นมันไม่มีเพราะว่า
อืม ครับ
ด้วยความที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านนะคะคือแบบว่าอยู่กับคุณยายอยู่กับต้นไม้ต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเรา
บ้านอยู่แถวไหนคะ
บ้านอยู่หนองแขมค่ะแถวหนองแขมก็ก็ก็ถือว่าเป็นชานชานเมืองหน่อยแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วญาติพี่น้องอะไรเราก็ก็ไม่ได้มีใครที่ทำงานอยู่ในวงการ
อืม ค่ะ
ครับ
นี้เลยคือไม่ต้องไปฝันเลยค่ะว่ามันจะมาถึงเพียงในในจุดเริ่มต้นก็แค่นั้นแหละแค่ว่ารู้สึกว่าชอบตรงนี้เท่านั้นเอง
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งความติดละครติดการความชอบความบันเทิงของคุณแอนเนี่ยไม่ได้ติดแบบธรรมดาด้วย
ไม่
ติดขนาดไหนอะตอนนั้น
คือแอนไม่รู้ว่าอย่างแอนนี่ถือว่าเป็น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 กรณีปกติหรือเปล่านะคะมันติดแบบว่า
ครับ
คือเวลาดูละครเนี่ยแอนจะแบบว่าชอบจินตนาการว่าแอนเนี่ยเป็นนางเอกในเรื่องนั้นๆแต่ว่าพอเวลานอนตอนกลางคืนเนี่ยทุกคืนจะต้องมีฝันของตัวเองว่าว่าเปลี่ยนแล้วฉากนี้เราจะไม่เหมือนพี่นกจริยานะคือในเรื่องพี่นกจริยาเป็นนางเอกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้ว
ครับ
เราจะเปลี่ยนแล้วเราจะเล่นเป็นเดินไปทางนั้นดีกว่าแล้วเราก็ไปหยิบของทางนี้คือจะคิดของเราเอง blocking ของเราจะไปทางไหนจะพูดอะไรกับพระเอกบทอย่างนั้นบทอย่างนี้โต้ตอบกันไปมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลับ
เริ่มมีในในหัวขึ้นมา
ในหัวทุกวันพี่ทุกวันเหมือนคนเป็นโรคเพี้ยนอ่ะพี่ก็เลยว่าแบบว่าเป็นเพี้ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปมายังไงอยู่ๆก็ย้ายละไม่เอาละอยู่อยู่ในจอทีวีดูนานละไปโรงหนังดีกว่า
ก็
นี
อ๋อใช
เริ่ม่เริ่ม่ดูโรงใหญ่ขึ้น
จอเล็กไม่พอขอขยาย
พอเริ่ม
ไปดู
พอ
จอนิด
จอใหญ่
ขยายจอใหญ่คือแบบว่าคือด้วยความที่ทางด้านศาสตร์การแสดงก็ชอบหมด
นึงอื ม ครับ
ใช่ไหมคะทีนี้พอเริ่มโตนิดนึงเราพอจะมีเงินเก็บว่าไปสามารถไปดูหนังเองได้แต่ก่อนหนังแค่ยี่สิบสามสิบบาทไม่แพง
ก็ได้ดูสองเรื่องสามเรื่อง
โรงใช่ค่ะสอง
ควบหนัง
เออ
สามสองเรื่องหนัง
ควบ
สองเรื่องควบเออ
ควบ แถวบางแคแล้วครั้งแรกเลยไปไปดูเราก็ไม่รู้ไงก็ไปเองเลยแล้วก็ไปดูที่ที่หน้าโรงมันก็จะเขียนว่า
ครับ
สมมุติเรื่องบ้านผีปอบหนึ่งสมมุตินะคะจำชื่อเรื่องไม่ได้บวกควบเพนพักสอง
อืม
นึกออกไหมคะ
เอ้ยสองเรื่องควบเข้าไปดูเลยเลย
เอ้ย สองเรื่องควบคุ้มนะดูเลยยี่สิบบาทอะไรเงี้ยสองเรื่องควบเอาดีกว่าใจเนี่ยมีความรู้สึกว่า
อืมอืม
บ้านผีปอบก็หนังผีเด็กๆเราก็ชอบดูอยู่แล้วใช่ไหมคะเพนพักเราก็รู้จักพี่ต่ายเพ็ญพักศิริกุลเราก็เข้าใจว่าพี่ต่ายเพ็ญพักต้องเล่นเรื่องนี้แน่ๆ
ชื่อนางเอก
อ่า
ชื่อนางเอกอะไรก็เข้าไปนั่งดูเลย
ค่ะ
เรื่องแรกก็ใช่อะค่ะบ้านผีปอบ
ตอนบ้านผีปอบมันก็ยังไม่เท่าไหร่
ก็สนุกดีอะไรเงี้ยแล้วพอดูไปสักพักไอ้เรื่องเพนพักสองมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่า
ไอ้ อันนั้นไม่มีคุณเพนพักเลยนี่
ไม่มี
ใช่
เป็นใครก็ไม่รู้
ไม่มีพี่ต่ายใช่มีผู้หญิงสยายผมยาวๆก็ดูเป็นพี่ต่ายอยู่นะคะแต่ว่าหน้าไม่ใช่นะมันก็แบบอืมคือลุกใช่
ตอนแรกก็พยายามดูให้เป็นคุณเพนพักก่อน
ก็ดูเป็นคุณเป็นพักอยู่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเริ่มมีถอดเสื้อทีละชิ้นละชิ้นออกเริ่ม
ไม่ใช่อืม
อ้าวแล้วทำไงล่ะทีเนี้ย
บางเบาลงเรื่อยๆ ทีนี้ก็เริ่มแบบเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เริ่มอุ้ยอะไรเนี่ย ทำไมหนังเป็นอย่างนี้ไม่ใช่หนังที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มร้องไห้ร้องไห้จริงๆจังเลยนะคะน้ำตาไหลเป็นเรื่องเป็นราวเริ่มมีความรู้สึกว่าเราอยู่ในที่ที่อันตรายแล้วใช่ค่ะกลัวแล้วก็ค่อยๆไหลๆตัวเองออก
กลัวใช่ไหมฮะ
ดูไม่จบเรื่อง
ดูไม่จบเรื่องเป็นพัก
แหม
แม่
เออไม่ได้
ถ้าเป็นคุณคมสันแล้วดูให้คุ้มเงินค่ะแหม
จากความชอบจากความรัก และได้เข้ามาสู่ในวงการบันเทิง
แล้วมาอยู่ในจอได้ยังไง
เออแต่นี้ตัวเองเข้าไปปรากฏอยู่แล้วทำ